ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันนี้บ่ายครับ ช่องอาร์ตนิเคอิขั้นเทพนะครับ ชื่ออาจจะเทพแต่ตอนนี้ยังไม่เทพนะครับ ยังไงแก้ตัวนี้บ่ายครับผม นี้บ่ายเด่นตัวเดิมครับ ผมว่าน่าจะย้อนแน่ ผมว่าน่าจะย้อนแน่นะ ผมว่าน่าจะย้อน แต่ชุดเจาะจะเปลี่ยนจากเช้าเล็กน้อยครับ จะมีเพิ่มเป็นหนึ่งหาง แล้วก็เปลี่ยนหนึ่งหาง เด่น35นะผม ฟัน3ครับ เจาะ03 23เพิ่มมาตัวเนี้ย43 53 83แล้วก็เบิ้ล55 33มีแถมอีกหนึ่งตัวครับ08 08 80ถ้ามาจะเด้งบนล่างนะครับ08 80หลักร้อยเหมือนเดิมครับหลักร้อยใส่5ครับ105หลักร้อยใส่5คู่ที่ผมชอบตามตารางนะครับ0 3 8 5 2 3 6 5 4 3 4 5 5 3 3 5 8 3 0 5ครับ <coughs> เนาะก็คือถ้าขาลูดขาเจาะ ก็ฟัน5ไอ้ฟัน3นะครับฟัน3ถ้าชอบแค่เจาะก็เน้นชุดที่ผมวางชุดนี้ เนาะ03 23 43 53 83เบิ้ล55 33กัน80 80กันไว้หน่อยครับ80ไอ้ที่ผมจับนี่พูดถึงถ้า80มามันจะมาบนล่างไงผมจับจากเลขเหลือครับเลขเหลือวันนี้เลขเหลือมันเหลือจะเปิดเช้าเนี่ยเหลือจะเปิดเช้ามามันเหลือ0358 0358ผมเลยจับวินครับจับวินแล้วได้คู่เหลือแล้วก็ผมมันก็ถึงมาจับแต่มันตรงกับแล้วผมว่ามันต้องย้อนน่ะผมว่ามันต้องย้อนเพราะเมื่อวานก็เจ็บใจมันย้อน แตกบนล่าง ย้อนแตกตรงเด้งบนล่างผมว่าน่าจะย้อนแต่ผมจะรันให้อีกทีนะครับนี้บ่ายครับ35 ดูตามไปช้าๆครับ35 <coughs> ฟัน3ชุดเจาะอยู่ชุดนี้ครับชุดเจาะชุดนี้ชุดเจาะ หลักร้อยใส่5นะครับ ถ้าใครชอบเล่น คู่บนล่างตามตารางอย่างที่บอกไว้มันจะเสี่ยงหน่อยมันจะเป็นการเสี่ยง แต่ถ้าเล่นก็คือเล่นบนล่างตรงนะครับบนล่างตรงไม่ต้องกลับ เล่นตัวละบาทก็ได้ครับถ้าไม่อยากเสี่ยงก็เล่นชุดเจาะชุดนี้ สำหรับหุ้นเช้าก็น่าจะรู้อยู่ว่าหุ้นเช้านี้มี จีนเด้งบนล่างจีนจากที่ไม่มาทางอาทิตย์เจาะไม่เข้ามาเข้าวันสุดท้าย ห่างผิดพลาดบางเล็กน้อยถึงปานกลางห่าง ยังไงนี้บ่ายขอให้รวยนะครับนี้บ่ายขอให้รวยครับถ้าใครสนใจ ก็เล่นตามที่แนวที่ผมบอกได้นะครับผม ขอให้ร่ำให้รวยทุกท่านนะครับขอให้ร่ำให้รวยทุกท่านส่งท้ายวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ส่งท้ายวันศุกร์ขอให้รวยขอให้รวยครับสักพักเดี๋ยวมาเจอกันห่างบ่ายจีนบ่ายนะครับผม ถ้าชอบกดไลค์ครับถ้าใช่กดแชร์ครับถ้าอยาก take care กดติดตามสัก10 ครั้งคนละ20 ครั้งก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับรวยๆครับรวยๆครับ